กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ปทิดาตันติรัตนานนท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุรินทร์เขตแปดพรรคภูมิใจไทย ดิฉันได้แปรญัตติปรับลดงบประมาณรายจ่ายของรัฐวิสาหกิจลงไป สองเปอร์เซ็นต์ จากงบประมาณที่ได้รับจัดสรรไว้ เจ็ดหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบแปดจุดสามสี่ ล้านบาท เนื่องจากดิฉันมองว่าในเรื่องของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้มีศักยภาพมากขึ้น อาจจะยังไม่เห็นบทบาทในส่วนนี้มากมายนักค่ะท่านประธาน แต่เรามาส่องดูในส่วนของการกีฬาแห่งประเทศไทย ได้รับงบประมาณจัดสรรไป สามพันสองร้อยสามสิบเจ็ดจุดศูนย์หนึ่ง ล้านบาท ประกอบไปด้วย สี่ แผนงานหลัก แผนงานแรกคือแผนงานพื้นฐานด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์จำนวน เจ็ดสิบสองจุดศูนย์แปด ล้านบาท สอง แผนงานยุทธศาสตร์ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพด้านการท่องเที่ยว งบประมาณจัดสรร เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ดหก ล้านบาท สาม แผนงานยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนนโยบายซอฟต์พาวเวอร์งบประมาณ หกร้อยหกสิบจุดห้าศูนย์ ล้านบาท และ สี่ แผนงานยุทธศาสตร์เสริมสร้างศักยภาพด้านการกีฬา งบประมาณที่ได้รับไว้ สองพันสี่ร้อยยี่สิบหกจุดเจ็ดหก ล้านบาท แผนงานยุทธศาสตร์เสริมสร้างศักยภาพด้านการกีฬา เราได้รับงบประมาณจัดสรรไปเยอะมากค่ะท่านประธาน แต่พอมาดูแผนงานพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ได้พอๆกันกับยุทธศาสตร์ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพด้านการท่องเที่ยว ตัวเลขไม่ได้แตกต่างกันค่ะท่านประธาน ทั้งที่งบประมาณของด้านการท่องเที่ยวก็อยู่ในหน่วยของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอยู่แล้ว ที่มีงบประมาณถึง สองพันหกร้อยห้าสิบสามจุดหกสี่ ล้านบาท การพัฒนาด้านการกีฬา หรือการที่ทำให้ทรัพยากรมนุษย์ของเราเนี่ยมีทักษะตั้งแต่เริ่มต้นจะต้องเริ่มทำตั้งแต่เด็กๆ แล้วก็นำมาฝึกฝนต่อ แล้วก็สามารถที่จะได้ช้างเผือกไปถึงกีฬาระดับโลกได้นะคะประธาน แต่จริงๆแล้วพอเรามาดูเราจะเห็นว่าในต่างจังหวัดเราไม่มีสนาม เราไม่มีอุปกรณ์ เราไม่มีโค้ชเพราะฉะนั้นวันนี้การที่เราจะพัฒนาเด็กมันต้องมีส่วนประกอบเพิ่มเติม เราถึงจะสามารถทำให้เด็กเยาวชนของประเทศไทยของเราได้มีศักยภาพด้านการกีฬามากขึ้นค่ะท่านประธาน อย่างบ้านของดิฉันเองค่ะท่านประธาน เด็กๆมีความสนใจในกีฬาฟุตบอล แต่ทำอย่างไรคะเราไม่มีสนาม เราก็อาศัยสนามตามโรงเรียน อยากจะไปแข่งขัน เรามีสปอนเซอร์ไหม ไม่มีค่ะผู้ปกครองล้วนๆค่ะ คุณครูช่วยกันสนับสนุนค่าเดินทาง สนับสนุนเรื่องอาหารเพื่อจะได้ให้เด็กมีโอกาสออกไปสู่พื้นที่อื่น ได้ไปเห็นศักยภาพของเด็กที่อื่น เพื่อจะกลับมามีแรงบันดาลใจในการที่จะพัฒนาตัวเอง และที่สำคัญก็คือเรื่องว่ายน้ำค่ะท่านประธาน เราจะได้ยินข่าวอยู่เสมอว่าเด็กจมน้ำอยู่บ่อยๆนะคะทำอย่างไรจะได้ให้เด็กมีทักษะด้านการว่ายน้ำเป็นการเซฟเด็กให้เกิดความปลอดภัยเพิ่มทักษะให้เด็กพัฒนาไปเป็นนักกีฬาในระดับประเทศแล้วก็ระดับโลกต่อไปได้ค่ะท่านประธาน เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเห็นโครงการ หนึ่งโรงเรียนในฝันหนึ่งอำเภอเราก็เห็นมาแล้วหนึ่งโรงเรียนหนึ่งอำเภอหนึ่งทุนการศึกษาที่ไปศึกษาดูงานต่างประเทศโอดอสเราก็เห็นมาแล้วดิฉันอยากเห็นหนึ่งอำเภอหนึ่งสนามกีฬาดีๆให้กับเด็กที่ไม่มีโอกาสมีสนามที่เป็นมาตรฐานได้มีโอกาสฝึกฝนตัวเองแล้วก็ทำให้เกิดแรงบันดาลใจที่จะทำให้เป็นนักกีฬาที่มีศักยภาพไปได้ค่ะท่านประธานการมีแรงจูงใจแล้วก็มีสถานที่ที่พร้อมก็จะช่วยทำให้พวกเขาสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้มากขึ้นค่ะประธานดังนั้นดิฉันก็ขออนุญาตนะคะฝากข้อเสนอแนะไปถึงคณะกรรมาธิการวิสามัญแล้วก็ถึงสำนักงบแล้วก็การกีฬาแห่งประเทศไทยได้นำไปพิจารณาจัดทำเพื่อให้เด็กไทยทุกคนได้มีโอกาสเท่าเทียมกับเด็กในเมืองนะคะการจัดทำงบประมาณทุกทีเราก็จะเห็นว่าปัญหามีในลักษณะเช่นนี้มาตลอดแต่ดิฉันก็ยังไม่เห็นการแก้ไขในการจัดทำงบประมาณได้เลยพองบประมาณปีหน้ามาก็คงจะต้องมีคำถามเช่นเดิมอีกว่าทำไมปัญหาเป็นแบบเดิมอีกแล้วถ้าเรามีความตั้งใจด้วยเงินงบประมาณที่มีมากขนาดนี้ไม่น่าจะเกินสามหรือสี่ปีประเทศไทยเราก็คงน่าจะมีความสำเร็จทุกๆด้านเกิดขึ้นแน่นอนค่ะท่านประธานทำไมพวกเราถึงทำไม่ได้กราบขอบพระคุณค่ะท่านประธาน